ซึ่งเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมท่านนายกเศรษฐานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทนะคะคุณผู้ชมที่ขณะนี้สังคมไทยมีทั้งคนที่เห็นด้วยนะคะคนเห็นต่างและสนับสนุนว่าต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนและไม่อยากให้มีธงในใจนะคะคืออยากจะให้รับฟังความคิดเห็นว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรแล้วหยิบยกมาพูดคุยกันนะคะทั้งนี้ท่านนายกก็ได้มีการพูดถึงกรณีของคุณสิริกัญญาตันสกุลหรือว่าคุณใหม่นะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าโครงการดังกล่าวอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงและอาจไม่ผ่านสภาประชาชนจะไม่มีโอกาสได้รับเงินจริงท่านนายกกล่าวว่าผมมั่นใจเสียงของผมอย่างพรรคร่วมรัฐบาลมี320เสียงผมว่าเสียงของผมมั่นคงและเราทำงานเป็นทีมเชื่อว่าผ่านเมื่อถามย้ำว่าคนไทยจะมีโอกาสได้ใช้เงิน 10,000 บาทหรือไม่ท่านนายกกล่าวย้ำนะคะว่ามั่นใจเป็นหน้าที่ผู้นำรัฐบาลต้องรับฟังเสียงประชาชนโครงการดีเลย์จากที่ประกาศไว้เพราะทีมงานของเราต้องรับฟังความเห็นทั้งหมดทั้งเรื่องของการออกพรบกำหนดเกณฑ์คนรวยการจำกัดรายได้ที่พูดคุยและถกเถียงกันนะคะผู้สื่อข่าวถามว่าโครงการนี้จะมีอุบัติเหตุที่ทำให้สะดุดหรือไม่นะคะท่านนายกกล่าวว่ามั่นใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่ดีเหมาะสมและไม่เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคหรือกฎหมายรัฐบาลยืนยันว่าทำถูกต้องทั้งหมดและทางคณะกรรมการกฤษฎีกาคงจะให้ข้อคิดเห็นในเชิงที่เป็นบวกและเราสามารถทำโครงการนี้ได้แต่มีจุดเดียวคือมีคำถามว่าตอนนี้เราอยู่ในวิกฤตหรือไม่ได้อยู่ในวิกฤตมีวิกฤตและความจำเป็นที่ต้องทำหรือไม่ถ้าบอกว่ามีวิกฤตและความจำเป็นคือเรามี GDP ติดลบแบบนั้นคงไม่ต้องทำเพราะว่า GDP ยังไม่ติดลบแต่ 9-10 ปีที่ผ่านมา GDP แค่ 1.9% ต่อปีเราไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ประเทศอื่นโตกว่าเรา 2 เท่าคู่แข่งของไทยทั้งประเทศเวียดนามก็ดีนะคะมาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์มีการเติบโตสมัยก่อนอาจจะอยู่ในโลกของเราคนเดียวได้แต่ปัจจุบันอยู่ในโลกการแข่งขันถ้าไม่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจวันหนึ่งอาจไม่มีใครอยากมาลงทุนที่ไทยรัฐบาลเชื่อว่าเราอยู่ในวิกฤตที่ต้องการการกระตุ้นแม้คนอื่นจะบอกว่าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เงินขนาดนี้กระตุ้นแค่คนจนที่มีรายได้ต่ำจริงๆก็พอหากเถียงกันไปอย่างนี้ก็ไม่จบนะคะผู้สื่อข่าวยังถามต่ออีกนะคะว่า voter เพื่อไทยบางส่วนค่ะคุณผู้ชมรู้สึกผิดหวังนะคะที่ไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเนื่องจากว่า มีเงินเก็บเกิน 500,000 นะคะทั้งนี้มาจากวินัยการเก็บออมและมีรายรับไม่เกิน 70,000 บาทท่านนายกก็บอกว่า เข้าใจและเห็นใจนะคะแต่ว่าต้องรับฟังทุกส่วนทั้งสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเห็นชัดเจนนะคะว่าไม่ให้แจกเงินกับคนรวยนะคะและก็มีการสอบถามถึงการกำหนดเกณฑ์คนรวยนะคะโดยจะต้องกำหนดตัวเลขให้ชัดเมื่อถึงจุดหนึ่งค่ะโดยคนที่มีรายได้เกิน 70,000 บาทและมีเงินเก็บเกิน 500,000 บาทเนี่ยนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลจะออกโครงการคืนภาษีให้ค่ะหากว่ามีการใช้จ่ายตามเกณฑ์แล้วก็จะได้เงินคืนประมาณ 10,000 บาทเทียบเท่ากับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเลยนะคะที่ทีมงานเนี่ยคิดมาแล้วแล้วก็รวมถึงโครงการระยะยาวในกองทุนส่งเสริมการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมใหม่นะคะเป้าหมายเช่นรถ EV ก็ดีนะคะไมโครชิปนะคะจำนวน 100,000 ล้านบาทที่จะเริ่มใช้ในเดือนมิถุนายน 2567 ที่จะต้องทำเร่งด่วนนะคะส่วนกรณีที่ประชาชนมีข้อสงสัยนะคะว่า ฝากเงิน 500,000 บาทรวมไปถึงสลากออมสินหุ้นกู้กองทุนรวมและเงินเกษียณด้วยหรือไม่นะคะ ท่านนายกกล่าวว่านับเฉพาะเงินฝากอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมไม่นับพวกกองทุนรวมเพราะว่าตรวจสอบไม่ได้นะคะส่วนเงินเกษียณเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในบัญชีก็ต้องนับรวมด้วยนะคะส่วนเงินสดที่เก็บอยู่ที่บ้านอันนี้ไม่นับนะคะเพราะว่าถ้าจะมีการตรวจสอบเงินในบัญชีเนี่ย ก็คือถ้าไปตรวจสอบกันที่บ้านก็คงจะลำบากนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องตรวจสอบเงินในบัญชีโดยจะเริ่มตรวจสอบตั้งแต่เดือนกันยายน 2566 ทางนี้เมื่อครั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้เติมเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพบว่า 15% ค่ะคุณผู้ชมไม่มีการใช้จ่ายเพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้ใช้นะคะผู้สื่อข่าวถามว่าประชาชนไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะมีเงินพอสำหรับการมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะทั้งนี้ก่อนหน้านี้ประชาชนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็นนายกกล่าวว่าผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไรพรรคเพื่อไทยสื่อก็บอกอยู่ว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นผมก็มั่นใจว่าผมหาเงินได้ใช้เงินเป็นส่วนในเรื่องของที่มาที่จะออกพรบเงินกู้เนี่ยอันนี้เป็นทางผู้ว่าธนาคาร แห่งประเทศไทยได้บอกเองนะคะว่านายกกู้ดีกว่านะคะตอนนี้จาก 61% นะคะเป็น 64% เพราะเพดานเงินกู้อยู่ที่ 70% ให้กู้เลยนะคะถ้าจะนำเงินมาใส่ในโครงการบวกกับโครงการอื่นๆถ้าหากยกระดับ GDP ขึ้นไปสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP จะลดลงตามแม้ว่าหนี้จะเพิ่มแต่ GDP มากกว่าหนี้ก็จะลดลงนะคะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะที่ท่านนายกสื่อสารออกมาคิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องมีอะไรที่อัปเดตแล้วก็ชัดเจนกว่านี้แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ